ขึ้นไปทางนั้นเลยทางเลยเดียวทางเดี๋ยวเราขึ้นเลยเดียว
ไม่แน่ใจว่าใครเลยไหมนะ
ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ นี่คือจงอางหรือบองหลาคิงบ้านเราครับทำรังอยู่ในกอไผ่และก็ดุมากเลยครับตัวนี้ชูคอเทียมเอว เพราะว่าข้องใจเรินไม่ให้ใครเข้าแค่กำลังจะวางไข่มันจึงด้อนกว่าปกติครับ ชาวบ้านในพื้นที่หมู่ 8 ตำบลสะท้อน อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา ไม่กล้าออกไปกรีดยาง เพราะว่ากลัวจงอางตัวนี้ เจ้าของสวนบอกไอ้ไรที เวลายางแพงอีได้มั่ง เจอแรงยางหดไม่พอ มาเจอบองหลาชูคอลาว ตายพางพ้นกับอันนี้ครับ ตายพางพ้น ก็เลยแจ้งไปที่ทีมอสรพิษวิทยาภาคใต้ และก็หน่วยกู้ชีพอบต.สะท้อน อำเภอนาทวีเจ้าเดิมครับนำโดย นายทวีศักดิ์บุญเศรษฐ์ที่มีความเชี่ยวชาญจับงูด้วยมือเปล่า โดยเฉพาะงูจงอางนี่บัดดี้เขาเลยครับ แต่ว่ากับจงอางตัวนี้ไม่ใช่ครับ เพราะว่าพอจะจับนี่มันจะจก ไปดูครับ ไปดูว่าจะจับกันยังไง
ไอ้ผมหล่อวะ
อืม
รอเลยรอเลย เราไปไหนได้ไหมพี่ ผมเชื่อผม
อืม
ไอ้ ใครอยู่ไหนใครอยู่ไหน
มันเคยเลยเลยที่ผม
เฮ้ยระวังระวัง ใครอยู่ไหนเลย
ช้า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 ๆไม่ต้องแคบ
เยอะเตี๋ยวนะเยอะเตี๋ยว ลง เยอะเตี๋ยว ไปยางลงเยอะเยอะไปเยอะเตี๋ยวนะ
เป็นเจ้าตีก็อยู่แต่อื่นเลย
ไม่ได้ทำไรไม่ได้ทำไร
อืมอืมไปอยู่อื่นเลยไปอยู่อื่น
โอเคนะ
เดี๋ยวนะขี้เกียจ
มาตีอื่น เดี๋ยวฝากให้ไปกันใช้ยัง
เออเออเออ
ฝากไปมดฝากไปมดไม่อันไม่อันฝากไปมด
ว่าตื้มซ้ำเต่าแค้นนั่นเนาะพุ่งฟองว่าตื้ม มันใช้แล้ว
มาเร็วมาเร็ว ใจเย็นใจเย็นเอามาติดกวางกันได้ปะ เคยลิ่งเบาจังเนาะนี่ พุ่งคือพุ่งดำกันมานั่น จับเนี่ยมันใช้เพลงดี ไหนรุดเลย เอาละ มันห่วงหลังอย่างเดียวเลยป่ะห่วงใคร ใช่ไหม
ก็อย่างนี้
ห่วงหลังอย่างเดียว ไปดูไปดูไปดูก่อน จับมัน มันเสียใช้เสีย คือมันพยายามห่วงหลังผมอ่ะ เราข่าวหลังเราจับหางถึงมันจะห่วงใคร ยี่โรคอันนี้
นี่เรียบร้อยครับ ชุดจับบอกเข้าหลังไม่ได้มันหวงไข่จะจงอางจะไก่บ้านไก่เถื่อนหวงรังหวงไข่ทั้งนั้นแหละครับ คนก็เหมือนกันครับ ไม่ว่าหญิงว่าชายว่าผัวว่าเมียหวงไข่ทั้งนั้นแหละครับ เพราะว่ายังไงยังไรไม่ไรถ้ามีไข่สักหน่วยก็หายเหนื่อยแล้วครับ